สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมซันนะครับ N A V A D E T Y Navadet Y ไม่ใช่ Navadet นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องที่ช่วงนี้มีคนค่อนข้างถามผมเข้ามาเยอะเลยว่าจะแต่งงานแล้วค่ะเลือกแหวนยังไงดีคะอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้น จริงๆวันนี้ก็อยากจะมาเหมือน เออเขาเรียกว่าอะไรเล่าให้ฟังดีกว่า ว่าแบบ จริง ๆ แล้วแหวนแต่งงานอะไรเงี้ยมันมี story ยังไงมีเรื่องราวยังไง แล้วก็ทำไมเวลาเราเข้าเว็บไซต์ในแบบ part ของ อะไรอะแบบ bridal section หรือว่าเป็นแบบ wedding อะไรเงี้ยทำไมถึงต้องมีแหวนแบ่งเป็น สอง อย่างก็คือเป็น engagement ring แล้วก็เป็น wedding band เนาะก็ เล่าให้ฟังว่าจริงๆอ่ะที่ผมเข้าใจนะ คือถ้ามีผิดพลาดอะไรก็รบกวนอธิบายให้ผมฟังข้างล่างเพิ่มเติมได้นะ ในธรรมเนียมของชาวตะวันตกเนาะเวลา ที่เขาแต่งงานเงี้ยครับปกติอะเวลาที่ขอหมั้นอะไรเงี้ยเขาก็จะใช้แหวนที่เรียกว่า engagement ring ซึ่ง engagement ring ส่วนใหญ่อะจะเป็นแหวนเพชรชู หรือว่าที่เรียกว่าแบบ solitaire ซึ่งตัว solitaire เนี้ยเพชรชูแบบมีเม็ดเดียวเนี่ยเพื่อเป็นการสื่อถึงความรัก อันเป็นแบบรักเดียวใจเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พอมีการหมั้นหมายอะไรเสร็จปุ๊บ ซึ่งแหวนที่เป็นเพชรชูเนี้ยเข้าใจว่าจะใช้ในโบสถ์ด้วย เออ แล้วก็พอแต่งงานกันเรียบร้อยอยู่กินกันแบบสามีภรรยาใช่ไหมเขาก็จะมีแหวนที่เอาไว้ใส่ที่นิ้วนางข้างซ้ายตัวนี้ที่เรียกว่าเป็น wedding band ตัว wedding band ตัวนี้เอาไว้เพื่อแสดงสถานะว่าฉันแต่งงานแล้วฉันแบบ เออมีคู่ครองเรียบร้อยแล้ว ซึ่งตัว wedding band เนี่ยส่วนใหญ่อะ จะเป็นแหวนที่เป็นรูปทรง กลมเกลี้ยง หรือจะเป็นเพชรรอบ ก็เหมือนเป็นแบบอารมณ์เป็นเป็น infinity ring เนาะเพื่อมีความหมายว่าเป็นความรักที่แบบรักนิรันดร์เนาะก็ตอนหมั้นกันก็เป็นรักแรกรักเดียว แล้วพอแต่งงานกันก็เป็นรักนิรันดร์ที่อยู่กันตลอดไป เพราะฉะนั้น อันนี้เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเวลาเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ Cartier ทำไมแบบ love ตัวเล็กอะ love ตัวบางถึงเรียกเป็น love wedding band แล้วทำไมตัวใหญ่ถึงเป็น love ring ประมาณนั้น แล้วก็ แหวนที่เขาใส่ในชีวิตประจำวันอะจะเป็น wedding band ถูกไหมแต่เวลาเขาจะไปออกงานไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเอาตัว engagement ring อะใส่ stack บน wedding band อีกทีนึงเออเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ไหนๆก็เล่าให้ฟังสั้นมากเลยอะจริงๆเรื่องมันมีแค่นี้แหละทั้งหมดทั้งมวลเนาะก็อยากจะมาแนะนำละกันเป็น แหวนแต่งงานหรือว่า engagement ring แล้วก็ wedding band จากบ้านที่ไม่ค่อยมีคนนึกถึงเท่าไหร่พูดตามตรงสำหรับการแต่งงานเนาะก็คือ Bvlgari คือตอนนี้สาบานอันนี้ยอมยอมยอมรับแบบลูกผู้ชายว่ารัก Bvlgari มาก แล้วก็ อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนน่ะรู้จักแหวนของ Bvlgari ที่เป็น section ของแหวนแต่งงานเว้ยว่าแบบมันดีมันปังมันอิตาเลียนมันแบบมันเท่มัน cool ขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะมาเริ่มจากแก๊งที่เป็น Engagement ring ก่อนละกัน ซึ่ง Engagement ring วันนี้ที่ผมผมอะหยิบให้แบบฝากให้พี่เขาว่าหยิบมาให้บางแบบบางตัวเนาะที่มันรู้สึกว่าแบบเออมันโคตรเท่เลยอะไรเงี้ย เดี๋ยวต้องมีโพยเหมือนกัน หลักๆแล้วว่าตัวเอ่อ Engagement ring ของบ้าน BVLGARI เนี่ย ก็จะมีประมาณสี่คอลเลกชันใหญ่ๆ อาจจะมีเพิ่มอีกคอลเลกชันหนึ่งแต่ว่าไม่เคยเห็นแล้วก็ส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ก็เลยช่างช่างมันไปก่อนเนาะ ตัวแรกอ่ะชื่อว่า Griffe Solitaire ตัว Griffe ตัวเนี้ยเท่มาก แต่ว่าเหมือนจะเป็นตัวท็อปเขาระดับหนึ่งนะ เท่าที่ไปศึกษาในเว็บไซต์ เพราะว่าตัว Griffe เนี่ยจะมาพร้อมจริงๆจะมีอยู่สอง สอง สองแบบ แบบที่หนึ่งก็คือหน้าตาแบบนี้ แบบเนี้ยตรงเพชรเม็ดกลางอ่ะก็จะมีหลายๆทรงเนาะจะมีทั้ง round brilliant cut มี princess มีเป็น emerald cut หรือว่ามีเป็น cushion มีอะไรต่างๆนานา แต่รุ่นนี้จะมีบ่าข้างสองอันด้วย ซึ่งตัว Griffe ตัวเนี้ยถ้าเป็นหน้าตาที่มีบ่าข้างเนี่ยจะเริ่มต้นที่หนึ่งกะรัตขึ้นไปเท่านั้น มันก็เลยทำให้น้องราคาแรงมาก เหมือนเม็ดที่โชว์เนี้ยเข้าใจว่าน่าจะแบบหกแสนกว่าบาท แต่มันแบบ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด กะรัตมั้ง แล้วก็แบบ F Color บี เอส วัน เข้าใจว่าแบบนั้นนะ ไม่แน่ไม่แน่ใจ แต่ว่าเนี่ย คือราคาของเพชรอันเนี้ยไม่ค่อยอยากจะบอกราคา exact เท่าไหร่ เพราะว่าราคามันแบบ vary ง่ายมากตาม โฟร์ ซี หรือว่าอะไรต่างๆนานา ก็เอาเป็นราคาคร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าหนึ่งกะรัตสเปคประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นราคาปกติของแหวนแบรนด์เนมมาพูดอย่างนี้ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราไปหาแหวนเพชรหนึ่งกะรัตสเปคประมาณนี้ข้างนอกอาจจะประมาณ สองแสน เองอะไรเงี้ย เออ แต่อันนี้เราก็จะได้ดีไซน์ได้แบบชิ้นงานที่ดีมากๆเลย เออ ลืมบอกอย่างหนึ่งแหวน Engagement ring เกือบทั้งหมดของ BVLGARI จะขึ้นตัวเรือนด้วยด้วยแพลตินัมเท่านั้น เออ แต่จะมีอยู่รุ่นเดียวที่เป็น white gold เดี๋ยวค่อยพูดถึงมันทีหลัง แล้วก็น้อง Griffe ตัวเนี้ยจะมีอีกเวอร์ชันหนึ่งเป็นเวอร์ชันที่ไม่ได้มีบ่าข้าง ซึ่งเวอร์ชันนี้เอาจริงๆเจ๋งมากๆ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าทำไม แต่ว่าเวอร์ชันเนี้ยจะมีเพชรเริ่มต้นที่ สามสิบ สตางค์ขึ้นไป เพราะฉะนั้นนะอันเนี้ยเหมาะสมมากๆเลยกับคนที่อาจจะงบไม่ได้เยอะมากๆเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย ส่วนตัวเดาว่า สามสิบ ตังค์อะราคาเฉลี่ย อันนี้ไม่ไม่พูดถึงถึง โฟร์ ซี แล้วกันนะ เอาแบบราคาเฉลี่ย น่าจะไม่เกินแสนแน่นอน อาจจะ เจ็ดแปด หมื่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บ้านเนี้ยจะใช้เป็น four prong ก็คือมีหนามเตยสี่ขา คือปกติอะแหวนแต่งงานส่วนใหญ่อะถ้าสมมติเรามีหนามเตยน้อยๆอะก็อาจจะมีคนกังวลว่าแบบเฮ้ยเพชรมันจะหลุดหรือเปล่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าของ BVLGARI ใช้ four prong ก็จริง แต่ว่าลองดูตัวเรือนข้างๆของน้องเขาดูว่าแบบ construction มันแข็งแรงมาก แล้วมันก็ไม่ได้ชูสูงมาก ซึ่งในรูปที่เอามาให้ดูอะในวิดีโอเนี่ยเป็นเพชรหนึ่งกะรัตด้วยนะ ซึ่งใหญ่มากๆ แต่ว่าน้องอะ construction ของน้องมีความ secure สูงมาก even ใช้แค่ four prong อะไรอย่างเงี้ย คือดีไซน์มีความแข็งแรง ดูดีภูมิฐาน แล้วก็เพชรบ้านเนี้ยไม่แพ้ใครเลย ซึ่งเอาจริงๆมันก็ มันก็เป็นแบบซัพพลายเออร์รายใหญ่เนาะเออก็อาจจะได้เพชรคุณภาพดีเท่ากับบ้านอื่นๆ แต่ว่าการขึ้นตัวเรือนดีไซน์ของตัวเรือนหรือว่า signature ของแต่ละแบรนด์ก็อาจจะต่างกัน ก็อาจจะทำให้ราคามันมีความต่างกัน เออ ทีนี้ ตัวต่อไปอันเนี้ยส่วนตัวชอบที่สุดแล้ว รู้สึกว่า เป็นแหวนแต่งงานที่โคตรเซ็กซี่ โคตร cool โคตรอิตาเลียน โคตร Bulgari แบบ perfect มากอะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่ใช่แหวนที่จะต้องซื้อให้ตัวเองใช่ไหม <laughs> ก็เลยเออคงไม่มีคนซื้อให้เราเด็ดขาดแน่นอนอะไรเงี้ย ชื่อว่า เอ่อ Dedicata a Venezia ซึ่งตัวเนี้ย ความเจ๋งก็คือจะมีบ่าข้างเหมือนกัน แต่ว่าบ่าข้างเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นเป็นเพฟ แล้วก็จะมีเม็ดตรงกลางเนาะ ซึ่งรุ่นเนี้ยราคาจะย่อมลงมาหน่อย เนื่องจากว่าเพชรเม็ดกลางจากในเว็บไซต์นะ เขาบอกว่าเม็ดเม็ดกลางเนี่ยจะมีขนาดที่สามารถเลือกได้ตั้งแต่ สามสิบ ตังค์ถึง ห้าสิบ ตังค์เท่านั้น ความเจ๋งของน้องคนนี้ก็คือ ถ้าเราพลิกตัวเรือนข้างๆอ่ะเนี่ยตามตามเนี้ยจะเขียนคำว่า Bulgari กับ Bulgari ซึ่งจริงๆอ่ะมันเท่มาก ส่วนตัวนะ เราเคยพูดไว้ว่าแบบเราอ่ะไม่ชอบให้มีโลโก้หรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยแบรนด์อ่ะเขียนอยู่บนชิ้นงานที่เป็น fine jewel ใช่ปะเออแต่ว่าชิ้นเนี้ยไม่ อธิบายไม่ถูกมันเท่มันดีมากเลยอะแล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆใช่ปะถ้าเราจะซื้อแหวนแต่งงานที่มันเป็นแบรนด์เนมทั้งทีอะ คือแหวนแต่งงานมันก็หน้าตาคล้ายๆกันหมดใช่ปะแต่อันเนี้ยคือตอบโจทย์มากเพราะว่าเขียนแม่งไปเลย Bulgari <laughs> คืออันนี้เป็นแหวนของ Bulgari อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็เหมือนด้วยความที่เม็ดกลางเม็ดมันไม่ได้ใหญ่มาก เพราะฉะนั้นราคาก็เลยอาจจะย่อมลงมากว่าน้อง Griffe ค่อนข้างเยอะ ด้วยไซส์เพชรนะเนาะเออทีนี้ ตัวต่อไปที่เราอ่ะไม่ได้ถ่ายมา แต่ว่าแอบเห็นในเว็บไซต์ ซึ่งแบบเจ๋งมากสำหรับคนที่รักคอลเลกชัน บี ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้เป็นตัวเดียวที่เจอในเว็บไซต์วงเล็บที่เป็น Engagement ring ที่ใช้ตัวเรือนเป็น white gold ก็คือตัว บี ศูนย์ หนึ่ง Solitaire แต่ว่าตัวนี้ไม่เห็นว่าเขาจะบอกว่าสั่งเพชรไซส์เท่าไหร่ได้บ้าง เข้าใจว่าสามารถ customize ได้เนาะก็เดี๋ยวจะเอารูปจากเว็บไซต์ให้ดูแล้วกัน ซึ่งตัวนี้ไม่ไม่แปลกใจว่าต้องออกมาทำไม เพราะว่าของบ้านอื่นเขามีไง อย่างเช่นของ Cartier ก็จะมีเป็นแหวน love ที่เป็น solitaire เช่นเดียวกัน เออ แล้วก็เหมือนของ Van Cleef ก็เข้าใจว่าจะมีเป็นตัว perlé เอ่อที่เป็น เป็น solitaire เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยต้องทำออกมาเพื่อเอาไว้แบบเออ fight กับชาวบ้านนิดนึงว่าแบบเฮ้ยฉันมีแหวน signature ที่ เป็นเพชรชูนะอะไรอย่างเงี้ยเผื่อคนที่แบบรู้สึกว่าดีไซน์ของแหวนแต่งงาน มันอาจจะดูจำเจไปอะไรอย่างเงี้ยก็ใช้เป็นแหวนที่แบบโด่งดังเป็นที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้ว แล้วก็ใส่เม็ดชูเข้าไป ก็เป็นอีก option หนึ่งที่แบบเท่มากๆ อืม ทีนี้ ของแหวนฝั่ง engagement ring อ่ะก็จบไปแล้วใช่ปะต่อไปจะมีเป็นในส่วนของ wedding band ซึ่งเอาจริงๆ wedding band อ่ะของ Bulgari ตัวที่คนรู้จักกันดี และผมก็มีก็คือตัว บี ศูนย์ หนึ่ง ที่เป็นเอ่อหนึ่งชั้น จริงๆตัวเนี้ยเขาก็สามารถเอามาใส่ไว้ใน section ของ bridal ได้หรือว่าแบบของผู้ชายก็ได้เนาะก็ มันก็จะนับว่าเป็น Wedding band เหมือนกัน เพราะมันมีความบาง เออ สามารถใส่ในชีวิตประจำวันได้อย่างง่ายดายอะไรอย่างเงี้ย อืม แต่ว่าตัวที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจแล้วก็ เหมือนที่ร้านก็จะเอาไว้ยัดไว้เฉพาะฝั่งของเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยอ่ะ ก็คือ สองตัวนี้ที่จะพูดถึงเนาะ ตัวแรกก็คือน้องสปีก้า น้องสปีก้าตัวเนี้ยเข้าใจว่าเป็นดีไซน์น้องงู แบบโบราณ ซึ่งมันจะมีให้ touch ของความวินเทจ ความกรีกโรมัน ความเท่ ความ cool ซึ่งของ BVLGARI เนี่ย ถ้ามันเป็น engagement ring ที่เป็นอยู่ของฝั่ง เออเขาเรียกว่าอะไรอะ ฝั่งแบบเจ้าบ่าวเจ้าสาวจริงจังอะ ตัวเรือนก็จะเป็นแพลตินัมเช่นเดียวกัน อย่างเช่นน้องสปีก้าที่เป็นสีขาวตัวเนี้ย ก็จะเป็นตัวเรือนแพลตินัมก็น้ำหนักค่อนข้างเยอะเลย แล้วก็ ราคาจะแอบแรงกว่าที่เป็น white gold ระดับหนึ่งเออ ก็ดีไซน์สวยดีงาม แล้วก็แบบผมว่ามันมีความ understated ใส่ได้เรื่อยๆ แต่มันมีdetail มันดูมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็จริงๆตัวนี้จะออกมาทั้งเวอร์ชันของ Platinum แล้วก็เวอร์ชันที่เป็น pink gold เนาะก็ตามนี้ เออจริงๆ น้องแหวนงูชั้นเดียวอะตัว Serpenti Viper ก็นับว่าเป็น solitaire เอ้ยขอขอโทษครับ ก็นับว่าเป็น Wedding band เช่นเดียวกัน เออ ก็คือตัวนี้ก็น่ารักดีตัวนี้ สี่หมื่น กว่าบาท แอบแพงกว่าตัวที่เป็น บี ศูนย์ หนึ่ง นิดนึง แต่ส่วนตัวรู้สึกว่า ถ้าใส่เป็นแหวนจริงจังนิ้วชี้หรือนิ้วอื่นๆอ่ะอาจจะดูเล็กไปนิดนึง แต่ว่าถ้า intention ซื้อเป็น Wedding band อ่ะถือว่าเป็นตัวที่เหมาะสม เออ แล้วก็อีกตัวหนึ่งอันเนี้ยเท่มาก จริงๆ แอบเห็นในเว็บไซต์บ่อยมาก เหมือนทำไมหรือใน IG ของ BVLGARI เขาชอบโฆษณาตัวเนี้ย ชื่อว่าน้อง Infinito คือความหมายดีมากเนาะ ก็น่าจะเดาได้ว่า Infinito ก็ต้องมาจากคำว่าเอ่อ Infinity ซึ่งตัวเนี้ยดีไซน์มันจะมีความ ความมีความโค้งมน มันจะมีขอบ มีอะไร มีมี movement ของมันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งตัว Infinito จริงๆอ่ะจะเป็นแบบเรียบเลยก็มี ตัวเนี้ยจะทำเฉพาะในของ Platinum เท่านั้น เออ แต่ว่าตัวที่เอามาให้ดูวันนี้มี สอง ตัว ตัวแรกก็คือตัวที่เป็นเพชรเม็ดๆตัวเนี้ย ให้เพชรประมาณ ยี่สิบสอง ตังค์เออ ราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทประมาณนั้นนะเนาะ ก็ ดูดี เออ แต่ยังรู้สึกว่าแอบแพงไปนิดนึง แต่ พอด้วยความที่มันเป็น เป็นคอลเลกชันเจ้าบ่าวเจ้าสาวเนาะ อันนี้ก็ มันมากกว่าเรื่องของความคุ้มค่า มันคือเรื่องของใจ เรื่องของสิ่งที่แบบเราจะเอาไป commit กับคนคนใดคนหนึ่งไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องลองไปดูว่าชอบดีไซน์หรือเปล่า แต่ว่าตัวที่คุ้มจริง ๆ ที่ผมรู้สึกว่าเป็น เอ่อ ตัว Wedding band ที่คุ้มอ่ะก็คือตัว Infinito นี่แหละ แต่ว่าเป็นตัวแบบ full pave ก็คือเพชรรอบเลย ส่วนตัวตอนเห็นตอนแรกรู้สึกว่าเออเพชรเขาสวยเพชรเขาเยอะนะ แล้วมันก็หนักมากๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาดูขนาดเพชรในเว็บไซต์แล้วแอบตกใจ เพราะว่าตัวนี้ใช้เพชรถึง ห้าสิบสาม ตังค์เว้ย ซึ่ง ห้าสิบสาม ตังค์เอาจริงๆ เยอะกว่าน้อง Cartier Wedding Band ที่เป็น pave ที่ผมซื้อมาอีกอะ เออของ Love อะแต่ว่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท เท่านั้น วงเล็บว่าแบบมันเป็นแพลตินัมแล้วก็ เป็นเรื่องของการแต่งงานเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นราคาที่ดี แล้วก็ถ้าซื้อเพชรไม่มีทางเสียใจแน่นอน เพราะว่า จิวเวลรี่เนาะถ้าสมมติเราอยากได้เพชรแล้วเราไปซื้อตัวธรรมดา ในในสุดท้ายท้ายสุดเราก็ต้องกลับไปซื้อตัวเพชรอยู่ดีอะไรเงี้ยก็ไม่รู้เสียตังค์สองรอบทำไมก็ถ้าอยากได้แล้วก็คิดว่าจะมีคู่ครองคนเดียวในชีวิตก็ลองดูตัวนี้ไปพิจารณาเพราะว่าดีไซน์ค่อนข้างดีมากๆแล้วก็แตกต่างจากบ้านอื่นแล้วก็มีเอกลักษณ์ของความเป็นอิตาเลียน มากๆแบบชอบความ extra ของบ้านนี้มากๆรู้สึกว่าเท่จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็วันนี้จะมาแนะนำประมาณนี้แต่ว่าถ้าถามผมเหรอตัวที่ผมชอบที่สุดเลยจากคอลเลกชันนี้เหรอผมชอบสองตัวตัวแรกก็คือน้อง Griffe Solitaire ที่มีบ่าข้างตัวนี้เอาจริงๆเห็นในเว็บไซต์แล้วก็แบบทึ่งในความงามมากๆเลยเพราะว่า มันมีความอธิบายไม่ถูกอะมันมีความเท่มันมีความสวยแล้วปกติเราจะเห็นแหวนดีๆแบบนี้อยู่ในในแบบนิตยสารที่มันดูแบบแพงมากดูแบบเป็นหลักสิบล้านหลักล้านอะไรเงี้ยเออแต่ว่าอันเนี้ยก็หนึ่งกะรัตประมาณหกแสนบาทก็สามารถได้แหวนหน้าตาดีจากแบรนด์ที่ดีระดับโลกได้ประมาณนั้นแล้วก็ อีกตัวหนึ่งที่ชอบที่สุดเลยก็คือ ชื่อยาว เออ Dedicata a Venezia ที่มีบ่าข้างเป็นเพฟแล้วก็เขียนว่า Bulgari สองอันอันนี้คือเท่มากแล้วก็รู้สึกว่า ชาตินี้เราผมคงไม่ไม่ได้แต่งงานนะเนาะแต่ว่าถ้ารู้สึกว่าแอบจินตนาการว่าถ้าได้แต่งงานอ่ะเราก็อยากจะใส่ Engagement ring ตัวนี้อยู่ดีหรือไหนๆก็ไหนๆอาจจะ engage ตัวเองก็ได้ในอนาคตอะไรประมาณนี้เพราะว่า เนื่องจากว่าน้องสามารถเลือกไซส์เพชรได้แค่แบบ สามสิบถึงห้าสิบ ตังค์ก็รู้สึกว่าเป็น budget ที่เราพอจะซื้อเพื่อ engage ตัวเองไหว กับดีไซน์ที่ได้มามันแบบสุดยอดแล้วก็แตกต่างจากบ้านอื่นมากๆเออก็ ประมาณนี้เนาะวันนี้เอามาให้ดูกันก็อยากจะให้ทุกคน รู้จักว่าจริงๆอ่ะบ้าน Bulgari เนี่ยมีแหวนในคอลเลกชันของพวกการแต่งงานเนี่ยพวกแบบ เอ่อทั้ง Engagement ring ทั้ง Wedding band ที่ดีมากๆเลยก็สำหรับใครที่กำลังจะแต่งงานหรือว่ามี plan จะแต่งงานก็อยากให้ลองเข้าไปดูดีไซน์ของบ้านนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมว่าอะไรยังไงเผื่อจะได้เออเป็นสมาชิกบ้านงูด้วยกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ